พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข่อยจัดเลยนะข่อยบ่ได้รอข่อยบ่ได้รอช้านะข่อยเจอจังซี่ข่อยจัดเลยนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> เปิดมากอะอากาศสดชื่นแจ่มใสมีลมนะจ๊ะธรรมดาอยู่อยู่ในอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในทะเลมันก็มีลมมันธรรมดาพ่อแม่พี่น้องจ้า ขับรถผ่านนัดกับอันพี่พึ่งพี่พึ่งดีเคพาเลาะไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้องสิพากันไปเก็บอันว่าสิไปเบิ่งกระเทียมไปเบิ่งดอกกระเทียมแพทขับรถผ่านพอดีแพทมาเจอหยังหูบ่ มาเจอหัวไชเท้าหัวใหญ่แล้วก็เห็นเขาเจ้ากำลังสิขุดถมแบบเขาเจ้าสิเฮ็ดอีหยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องนี่ เขากำลังสิขุดสิทุดทิมนั่นแหละเขาสิเฮ็ดหยังสักอย่างนี่แหละแพทก็เลยจัดเลยจ้ะพอดีรอพี่พึ่งเพิ่นกำลังเดินทางมาเดี๋ยวเราจัดเลย <laughs> พ่อพี่น้องเอาไปไปไว้ถ้าต้มจืดแกงส้มมีแต่หัวใหญ่ๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสุดยอดอีหลีเนาะมีแต่หัวใหญ่ๆนะจ้าพ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าบ่ต้องแนมข่อยเด้อครับรถผ่านข่อยสิทำมาหากิน <laughs> พุ่นนะพี่น้อง อุ้ยแดดดีแห้งสดชื่นแห้งพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยสุดยอดจ้ะพุ่นนะอุ้ย บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเนาะ อากาศดีๆสดชื่นอย่างนี้เราก็ต้องจัดละค่ะนี่ครับรถผ่านเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข่อยจัดเลยนะข่อยบ่ได้รอข่อยบ่ได้รอช้านะข่อยเจอจังซี่ข่อยจัดเลยนะคะ คือเราต้องจัดอะพี่น้องเนาะ ของธรรมชาติเดี๋ยวเขากระไถทิมเนี่ยเขามีโครงการสิเฮ็ดอีหยังอยู่ดอกนี่ เอาเลย แต่ว่าเจ้าสิเอาแดงแดงอุ้ย บ่มีแนวขุดได้นี่พี่น้อง สิบ่หัวสักหัวค้อนบ่ดึงบ่ขึ้นดินแข็งโอ้ย บ่ได้โอ้ยเราต้องเบิ่งนำเด้อนี่ว่าหัวเราอันนี้บ่อุ้ยหัวเน่าตัวนี้หัวเน่าจ้ะ ไปเดี๋ยวสิพาไปเหลือเอาหัวที่บ่เน่าเด้อ เอาสักหน่อยนะ เนี่ยเออดินแข็งคัก ดินแข็งมาก บ่มีแนวมาเอาเนาะ เอ้ยตาเอาได้บ่ล่ะมาดาม อุ้ย เนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาหม่องสักหน่อย หาหม่องจักหน่อยเด้อพี่น่ะมีแต่หัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง แน่มาที่แหละแพทย์นึกว่าอันแพทย์นึกว่าอัน แพทย์นึกว่าไอ้อีหยังน่ะที่ที่แพทย์เคยพาเก็บน่ะแพทย์นึกว่าต้น อันอันนี้ เดี๋ยวตั้งก่อนกึ่งเอาเลย แพทย์นึกว่าอันอีหยังเกาะเขาเอิ่นโอ้ยจะแม่นเอิ่นซื้อบ่ออก ผักกวางตุ้ง แพทย์นึกว่าผักกวางตุ้ง เจ้าบ่ต้องตกใจ ข้าเจ้าสิแนมเฮา <laughs> ให้เขาแนมไปโหลดกึงกึงเอาพี่น้อง กึกึ่งบ่ขึ้น <laughs> พี่น้อง กึ่งบ่ขึ้นอีหลีเลย ว้าย บ่มีมีดบ่มีแนวสับแหม เอ้ยแข็ง แข็งแห้ง พี่น้องเอ้ย อุ้ยแต่ว่าไอ้แต่ว่าหัวเน่าเบิดเลยแหม มีแต่หัวเน่าๆพี่น้องจ๋า หัวแล้วเน่า โอ้ยบ่ได้กินแท้ คือเน่า มันแต่ว่ามันขึ้นหัวดีดีแหม โอ้ย บ่ได้กินแท้ เนี่ยหัวเน่าหมดเลย หัวเน่านะคะเนี่ย เออ เน่าบ่ว่าบ่มีแนวกึ่งเอาอีกต่างหากขุดเอาคือสิคักเนาะพ่อพี่น้อง แต่หัวใหญ่ๆแหมเนี่ย หัวใหญ่มาก แต่รู้สึกว่าจะเน่าหมด แต่ข้างล่างไม่รู้ว่า ข้างล่างบ่ฮู้ว่าเน่าหรือบ่เน่า ยอดมันก็เป็นตาเก็บเอาไปอั่นกินบ่ ฮะเอายอดมันบ่เนี่ยเนาะ อืมเอายอดเพิ่นก็ได้กันนะ กินหัวบ่ได้ก็เอายอดอ่อนๆ แต่ว่าอยากได้แห้งหัวน่ะ หัวน่ะอยากได้คัก อืม เออโอ้ยหัวสั่นหัวคอดเลย <laughs> อิ้ว เอาไปแกงส้มมันแซ่บ เก็บทุกอย่าง ที่กินได้พุ่นเด้อเพิ่น <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแนวแปลกๆใหม่ๆ เห็นอิหยังก็ตื่นเต้นไปเบิดมาดาม นึกว่าอันผักกวางตุ้งแนมมาผักกวางตุ้งมันก็เริ่มออกแล้วไงพี่น้องแต่ว่าหม้องที่แพทเคยเก็บกับพี่จอยมันยังบ่ขึ้น มันสิขึ้นให้กินบ่บุนี่ปีนี้ เนาะเฮาก็ถ้าลุ้นนำกัน บ่ขึ้นหม้องหั้นก็สิพาไปหาเก็บหม้องใหม่ล่ะจ้ะ นะคะ เก็บที่ใหม่ ไปไว้ถ้าแกงส้ม เอายอดอ่อนๆยอดอ่อนๆไว้แกงส้ม แกงรวมกันไปนั่นล่ะกับ ไอ้ดอกกระเทียมเนาะ ทันได้ดอก ดอกก็สิพันพ่อให้เราได้เก็บไป ลองดูตัวนี้สิ นี่ตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้ได้ได้ได้ หัวใหญ่ๆอ่ะนะมันคือเน่าใส่ละมีดเอามีดมาตัดเอาเลย ได้แล้ว นัดกับพี่พึ่งกับแฟนเพิ่นจ้ะ เพิ่นกำลังเดินทางมา มาดามกับพาเก็บผักเก็บหญ้ารอไปก่อนนะคะ เนี่ยดูสิคะเนี่ยเนี่ย นี่สวยจังเลย เสียงกังหันลมตึงๆอยู่ ไอ้วินแบบ ไอ้แนวอันนี้เครื่องไฟฟ้า เอาหัวนี่เด้อ เนี่ยหัวใหญ่มาก เนี่ย ผวด <laughs> ได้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 หัวนี้ได้จ้ะ นี่ เป็นไงคะ หัวนี้ได้อยู่ บ่อึดแต่แนวสิกินพี่น้องเอ้ย ยอดจังซี่ก็เอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ ตัวนี้ไหม หัวนี่ไปตาเอาค่ะ กลนกลนเอานี่ นะ เอ้ย ย่านมีดบ่คม มีดสิเอาไปตัดกระเทียมไหม เดี๋ยว หาหัวที่มันขึ้นคือนี่เนาะ หลายคักแน่เต็มอยู่ ของฟรี ธรรมชาติ เออ หมุนเอา หมุนเอา เออ ข้อยต้องเอาเจ้าให้ได้ เก็บไปนำกับแนมรถไปนำเพราะว่า พี่พึ่งกับแฟนเราสิขับรถผ่านนะ นี่จ้ะเก็บรอเพิ่นพอดี หัวนี่ข้อยสิเอาให้ได้อยู่ข้อยสิกึ่งเอาเดี๋ยวตั้งกล่องกึ่งเอาเนาะ เอาให้ได้จ้ะไม่ต้องรีบ เต็มอยู่พี่น้องจ๋าพุ่นนะ เนี่ยน่าสิเป็นผักกวางตุ้งเฮาเนาะ แม่นสิ ตัวนี้ก็กินแซ่บคือกัน ออกมา จัดการ ถึงเราก็สิผ่านมาทางนี้ละเราก็สิเห็นแพทอยู่ดอก เนี่ยได้อีกแล้วจ้ะ ได้อีกแล้วค่ะ ได้สามหัวละเด้อ นี่ หัวนี่บ่เน่าพร้อม โอเคอยู่ เดี๋ยวพาไปเหลือกเอาหัวใหม่ <laughs> หัวเยอะแยะเลย ถ้ามีแนวกลเอานี่เนาะพี่น้องจ๋า นี่ ตัวนี้ ยอดตัวนี้ก็งาม งามก็เหลือ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ เขาเอิ้นหัวน้ำตาลเด้อจ้ะเด้อ ซื้ออยู่นี่ซอกซอกกะหู ซอกกะก็แปลว่าน้ำตาล หูก็แปลว่าหัว หัวน้ำตาล แปลตามตัว ขุดขุด เอามีดจิ้มขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ตัดเอา เนี่ย ตัดนิดนึง นั่นได้แล้ว เห็นบ่พี่น้อง พูดน่ะ แพทก็เลยเอิ่นหัวไชเท้า เพราะว่ามันคือ คือหัวไชเท้าเฮาแหละ เนาะ หัวนี่ล่ะ จะเอาได้บ่ เดี๋ยวไปหาตัวใหม่ มันจะเสี่ยงกับการที่เรา เอามีดสับลงไป ว้ายมีหนอนด้วย ไม่เอานะจ๊ะมีหนอน นี่หัวนี้น่ากินมาก นี่แหม <laughs> พี่น้องดูสิคะ หัวนี่คืออลังการแต่คะ นี่ อลังการแฮะ เอาเอาเดี๋ยว ที่แน่ๆเอายอดก่อน เก็บยอดก่อน กึ่งกึ่งพาพี่น้องกึ่งเอา หมุนเอา อื้อ พี่น้องพระดามแข็งแรงป่ะจ้ะ พูดน่ะ <laughs> ได้แล้วไว้ นี่ ฮิว มาดามแล้วพาพ่อพี่น้องเห็ด เห็ดหยังก็ต้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อโอ้ยหัวคือเป็นดาว ตัดออกโอ้ยนี่หัวนี่ไม่ใช้ไม่ได้ปล่อยกึ่งจนหัวสั่นหัวคอน สรุปแล้วใช้ไม่ได้นะคะ เป็นอย่างเดียวพาเก็บหยอด เก็บระวังโต๊ะหนอนน้ำเดิมมาดาม เดี๋ยวพาเอายอดก็ได้ ยอดเราก็แซ่บ เนี่ยยอดอ่อนๆของเขาเนี่ยเห็นบ่ มีหัวขึ้นหัวทุกหัวเลยจ้ะ ดีคัก งามยอด เซ็งเซ็งในหยังหูบ่เซ็งในลม นี่แต่ยอดงามๆขึ้นหอดผักกวางตุ้งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าขึ้นหอดบ่ คิดถึงกวางตุ้งไหมจ๊ะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวจะพาตามล่าหาเก็บกวางตุ้งแล้ว นี่ พาตามล่าหาเก็บ ผักกวางตุ้ง หัวเอาซ้ำนั่นละมันเอายาก มื้อหน้าคันได้ผ่านมาอีกสิเอาหยังมาหูบ่ สิเอาผัวมานำเนาะ อุ๊ยสวยจังเลย สวยมาก เดี๋ยวเอาพั่วมาด้วย เดี๋ยวพาเก็บ อ่อนๆนี่บ่ อุ้ยหัวนี้มันลองดึงดูสิ ได้บ่ แต่ว่าเป็นตา หาต้นนั้นเด้อพี่น้องที่ดังตึงๆอยู่ตีล่มนั่นน่ะนะ แนวสากกระแสไฟฟ้า นี่เบิ่งแต่ละหัวนี่แหมเฮ้ยแต่ว่าสงสัยสิ แก่ใช้ไม่ได้ บ่เอาหลายดอกเอาแต่พอกินพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ว่าเก็บไปเก็บมามันเพลินมันมันอยู่เด้ หัวเพิ่น เอาแต่ยอดเดี๋ยวพอแล้ว เอายอดเอายอด ยอดอ่อนๆสวยๆ เนี่ยยอดงามค่ะพี่น้อง ตั้งชื่อเอิ้นแล้วก็เก็บกิน ตั้งชื่อคือหัวไชเท้า ฝรั่ง <laughs> เอิ้นไป ที่ไหนได้หัวน้ำตาลนี่เอง ตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินเลยจ้า MADAM HED กับมาดามจอยได้กล่าวไว้ แต่ยอดสวยๆเนาะนี่เนาะ สวยเดี๋ยวสิพา เด็ด เด็ดอันที่เราบ่ต้องการออก ผักหญ้ามันก็เริ่มขึ้นแล้วนี่พี่น้อง นี่ใช่ผักลืมผัวไหมเดี๋ยวขอเด็ดดู ใช่ผักลืมผัวไหมไม่ใช่ โมแมน เพราะว่าถ้าเป็นผักลืมผัวมันจะ เฮาเวลาเฮาดึงขึ้นมันจะมีใยข้างในเนาะจ้ะเนาะ พาเลือกเก็บเอาแต่ยอดสวยๆจ้ะยอดนี้ สวย หลายคัก ขับรถผ่านก็ต้องจอดแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ต้องจอดอะ ไว้ถ้าไปแกงส้ม งาม นี่พูดนะ อุ้ยขึ้นหอดเด็ดผักกวางตุ้งเนาะจ้ะ ดังตึ๊บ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  ดังตึ๊บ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  นี่ สักหน่อย มักแห้งของแนวนี้มักที่เพิ่นเกิดธรรมชาตินี่พี่น้อง อันผักกวางตุ้งน่ะขับรถผ่านสิว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่มันบ่มีหม้องจอดรถเห็นงามงามพี่น้องจ๋าเบิ่งหัวนี่เป็นตาเอาได้บ่ นี่โอ้ยเอาได้เสยเป็นจั่งใดคะ เลิศบ่คะ มีดอยู่ไสคะเดี๋ยวค่อยไปตัด มาพ่อแม่พี่น้อง เอาแต่พ่อกิน พ่อละล่ะ เอาจักหน่อย เดี๋ยวสิพานางเด็ดนางหลอก เอาแต่พอกิน พานางเด็ดนางหลอก โอเคนะหุ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆเบิ่ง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 เนี่ยหัวใหญ่คักเนาะ เฮ้ยสุดยอดดี เห็นไหม เดี๋ยว เรานี่ได้อีกแล้วโอ้ยพ่อพ่อพ่อไปเดี๋ยวพามันเหลือหลายอยู่คันพามาอีกสิพามาเก็บอีกอยู่ พี่น้องจ๋า หลายหลาย นี่มีแนวกลเอาหัวมันเนาะ เอาอันอีกอันหนึ่งก็พอละมา นี่เดี๋ยวสิพานางหลอกเนาะ พานางหลอกเอา สวยงามอยู่พี่นะงามยาวไปหอดผลเดี๋ยวเขาไถถิ่มแล้วนี่นี่ เขามีโครงการจะไถทิ้งอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเก็บแป๊บเดียวเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยววางวางลงนี่ พานางหลอกจะข้าว ไม่เอาไปหมด บ่เอาแก่ๆสิเอาแต่อ่อนๆ ได้หัวสามสี่หัว ได้หัวห้าหัวนี่ หนึ่งหัวสองหัวสามหัว สี่หัว มักแห้งของธรรมชาติจังสี่นี่ เก็บกินตามธรรมชาติเนาะนี่อีกหัวหนึ่งจ้ะนี่อีกหัวหนึ่ง ออกเลย เอ๊ะเนี่ยนะ หลอกได้ป่ะนี่ หลอก เอามีดลงกับตาไป ขึ้นหอดตอนเก็บผักกวางตุ้งนะจ๊ะเนาะเก็บแล้วก็นั่งรอกับพี่จอยม่วนขนาด ใกล้แล้วฤดูกาลผักคะน้ามีพ่อแม่พี่น้องถามหาผักคะน้าใกล้ละคือกันจ้ะ ประมาณเดือน เดือนหน้านี่ล่ะ ฤดูกาลของเพิ่นก็สิมาตามฤดูกาลเอ้าได้หกหัวตัวนี้ นึกว่าได้ห้าหัวนี่อีกหัวหนึ่ง หกหัวโอ้ยหัวนี่เน่าบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เน่าไม่เอา พี่ผึ่งบ่เห็นพี่ผึ่งคันเพิ่นขับรถผ่านเพิ่นต้องบีบแตรใส่ถ้าเพิ่นเห็นแพทเด้ ย่านแม่นบ่เห็น ถ้าเห็นเราต้องบีบแฟนเราต้องบีบแตรใส่แพทเพิ่นสิมากับแฟนเพิ่นจ้ะ สิพากันแบบว่าอากาศมันดีกันเลยชวนกันมาย่างออกกำลังกายเก็บผักกิน เก็บผักตามธรรมชาติ เพราะว่าเพื่อนฝูงที่เอาไปให้หั่นโอ้ยพี่น้องบ่พอกัน โรงงานน่ะขนไปให้เขา ขนไปให้หมู่เฮาก็ถือว่าได้ ได้เก็บแพทย์น่ะถือโอกาส ก็ได้ผักกินนำแล้วก็ได้เก็บ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ได้ไปฝากเพื่อนฝูงให้เขาได้กินนำก็ได้ความสุขหลายต่อเนาะจ้ะเนาะแบ่งกันจ้ะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้มีความสุขที่ได้เบิ่งได้รับชม มาดามก็ได้ เอาไปให้หมู่มาดามก็ได้ถ่ายทอด ความเป็นธรรมชาตินี่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตความเป็นอยู่ในต่างแดน เขาเอิ้นว่าสุขสองต่อนะจ๊ะ สามต่อเลย เพื่อนก็ได้กินผักนำ <laughs> จ้ะ โอเคนะคะ พี่น้อง มาม่วนม่วนนำกัน ผัก ฟรีจากธรรมชาติมาอีกแล้ว นี่ ฤดูกาล คันสิเก็บอีหลีนะโอ้ได้หลาย แต่เอาส่ำนี้ล่ะ เอาแต่พอกิน เราสิได้มาเก็บเรื่อยๆอยู่คันเราได้ผ่านมาเนาะ เก็บแต่กระเทียมหลายก็สิเบื่อ แต่ก็สิพาไปเก็บกระเทียมต่อคือเก่า นี่จ้า เป็นไงคะ นี่โอเคนะคะ ก็ได้หลายเติบ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ได้ห้าหัวแล้วก็ได้ ได้ยอดอีกออมหนึ่ง <laughs> ได้ห้าหัวยอดก็ได้ออมหนึ่งประมาณออมหนึ่งอ่ะล่ะเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่มาเก็บ อันผัก อันหัวไชเท้าฝรั่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ หัวไชเท้าฝรั่ง ไชเท้าฝรั่งจ้า กด Like กดแชร์ไปให้ MADAM นี่เด้อจ้ะเด้อ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนรักษาสุขภาพเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวง เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งหัวเพิ่นติล่ะเนี่ยเห็นบ่ มันละอลังการเด้อเนาะพี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะสิไปกันยังมือยัง <laughs> ยังเจ็บอยู่แต่พืชพ่อแม่พี่น้องไปไปอีหลีจ้ะบ๊ายบายค่ะ บรรยากาศดี สดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะวันนี้